อันนี้เป็นที่จ่ายยานะคลินิกทำแท้งเนี่ยเป็นตู้วางอะไรสักอย่างที่เก็บยาหรือ ซี ดี อาร์ ทุกคน ผมขึ้นมาเหมือนมีเสียงอะไรอยู่ข้างล่างด้วยนะ Last of Us อะทุกคนเนี่ยเห็นปะ อะไรวะเนี่ย นี่ฮะ ท่านไหนที่ request มานะว่าให้ผมมาอยู่ที่คลินิกร้างให้มาสำรวจคลินิกร้างนะ คลิปนี้ต้องดูด้วยนะครับวันนี้ผมตั้งใจมาคลินิกร้างให้แล้วนะครับเห็นว่าจะให้ผมไปสำรวจโรงพยาบาลร้างนะทุกคนแต่โรงพยาบาลร้างเนี่ยผมหาไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมหาเป็นคลินิกร้างได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยคลินิกเนี่ยอยู่ติดริมถนนใหญ่นะครับอันนี้ขออนุญาตเข้ามาก็เดี๋ยวจะนะครับสำรวจให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคน คลินิกซึ่ง ผมไม่มั่นใจเลยนะครับว่า เดี๋ยวขอวาง เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ คือผม ไม่มั่นใจนะครับว่าที่เนี่ยเป็นคลินิกแบบไหนแล้วก็เป็นแบบที่ ทำแท้งหรือเปล่านะครับทำแท้งเด็กหรือว่ามีอะไรที่ นอกเหนือจากนั้นหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูมานะครับน่าจะ มีเสียงตุ๊กแกจิ้งจก น่าจะน่าจะไม่มีนะครับน่าจะไม่มีอะไรประมาณนั้นแบบว่าเหมือนทำแท้งอะไรพวกนี้คือเดี๋ยวเรา ลองเข้าไปดูข้างในนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับทุกคนนี่ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ด้านหน้า นี่ครับอันนี้เป็นเคาน์เตอร์นะทุกคน คิดว่าเป็น เป็นคลินิกทันตกรรมนะทุกคนนี่ นี่ฮะ เป็นน่าจะเป็นคลินิกทันตกรรมครับทุกคนเห็นไหม นี่ฮะ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ ขอดูนิดนึง เดี๋ยวผมขออนุญาตดูข้างในหน่อย โอ้โหมีใยแมงมุมด้วยทุกคนเห็นปะ นี่ด้านในนะครับ คือ ผมเชื่อว่าไม่มี อะไรที่เกี่ยวกับยุคเก้าสิบเท่าไหร่นะเนื่องจาก เป็นคลินิกอ่า เป็นคลินิกอ่ะคือเข้ามาไม่ไม่ใช่บ้านคนครับทุกคนแต่ว่าด้วยความที่ มี มีแฟนเพจ request มานะครับว่าอยากให้ผมมาสำรวจแนวคลินิกนะครับทุกคน ก็เลยวันนี้ขออนุญาต ขออนุญาตนะ วางแป๊บหนึ่งผมขออนุญาตใส่แมสหน่อยแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตใส่แมสแป๊บหนึ่งครับ โหที่นี่แบบ กว้างเหมือนกันนะ ใหญ่มากใหญ่มาก เหมือนเป็นตึกเป็นตึกเลยครับทุกคนนะฮะเป็นตึก โอเคเอาละ เออ น่าจะโอเคนะทุกคนน่าจะได้นะครับน่าจะได้ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะคือตอนนี้ จะเป็นห้องแลบต่างๆนะครับภายในอาคารแห่งนี้นะแล้วก็จะมีเป็นเหมือน นิตยสารนะครับแล้วตอนนี้ฝ้าเฟอร์อะไรก็โดนทุบลงมาหมดแล้วครับทุกคน อันนี้เป็นนิตยสารเกี่ยวกับทันตกรรมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ เป็นทันตกรรมนี่เห็นไหม คือผมโล่งใจเลยครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่า คือตอนแรกที่ ที่ติดต่อมาผมไม่ทราบว่าที่นี่เป็น อันนี้เป็นที่จ่ายยานะคือไม่ทราบว่าที่นี่เป็น ร้านคลินิกแบบไหนนะทุกคน ผมไม่ทราบจริงๆครับเนี่ย ผมไม่ทราบจริงๆผมกลัวเป็นคลินิกทำแท้งสุดๆเลยนะฮะเนื่องจาก ผมเชื่อว่าถ้าเป็นคลินิกทำแท้งเนี่ยคือในเนี้ยโซเลยครับคือน่าจะมีอะไรที่เป็น สิ่งที่ไม่คาดฝันนะทุกคนครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไป สำรวจด้านในกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปสำรวจด้านในกันทุกคน ก็ตามกันเข้ามาเลยครับ อันนี้เป็นห้องนะครับคือ คลินิกแห่งนี้ก็จะแบ่งห้องนะผมเชื่อว่าเป็นห้องทำฟันนะครับหรือว่าอาจจะเป็นห้อง สำหรับรักษาโรคอะไรต่างๆซึ่งผมไม่แน่ใจว่า ข้อมูลนะฮะที่ได้มาไม่แน่ใจว่าที่นี่ตกลงแล้วเป็นแบบไหนนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูมาหรือ insert ให้ดูเมื่อกี้รอบๆแล้วน่าจะเป็นคลินิกทำฟันนะครับก็ดูนะฮะทุกคน นี่นะฮะอันนี้เป็นห้องแรกนะครับผมจะให้ดูอันนี้เป็นกระจกนะครับ นี่เป็นกระจกอันนี้เป็นห้องแรกนะครับเราจะเข้ามาสำรวจห้องแรกห้องแรกน่าจะเป็นห้องน้ำครับทุกคน นะครับเป็นห้องน้ำจริงๆนี่นะฮะ กรุณานะครับ อย่าทิ้งสิ่งของลงชักโครกนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำเลยซึ่งห้องน้ำก็โดนรื้อในส่วนของ อ่าส้วมไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เอาล่ะทุกคน อันนี้เป็น ห้องเป็นพื้นที่ว่างนะครับแล้วอันนี้เป็นคล้ายๆกับเป็นตู้วางอะไรสักอย่างซึ่งยุงเยอะเหมือนกันครับนี่ยุงเยอะมากนะครับ แล้วอันนี้เป็นเหมือน เหมือนเป็นที่ล้างมือนะทุกคน เนี่ยฮะ ก็ บริเวณบริเวณจ่ายยาจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นห้องแลบนะครับคล้ายๆห้องแลบอยู่บริเวณตรงนี้เลยเนี่ยที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับทุกคน เอาล่ะห้องนี้เป็นห้องอะไรเดี๋ยวขอดูนิดนึงครับ ห้องอะไรวะ อันนี้น่าจะห้อง ห้องครัวหรือห้องเวรห้องอะไรสักอย่างนะครับ นี่ฮะทุกคนดูนะ เหมือนเป็นที่เก็บยาหรือเปล่านี่เป็นคลังยาหรือเปล่าไม่แน่ใจครับทุกคนเห็นปะ เฮ้ยแล้วมีฟันปลอมเต็มเลยดูดิ หรือฟันจริงวะดูดิเห็นปะ เนี่ยเป็นขวดฟันครับทุกคนเต็มเลยอะ เออ แล้วนี่แมงมุมเต็มไปหมดเลยครับทุกคน แยแมงมุมนะเต็มเลย อันนี้เป็นเหมือน ห้องเก็บ ห้องเก็บยาหรือเก็บของอะไรต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับชิ้นตัวอย่างของลูกค้านะทุกคน นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคน เนี่ยฮะ แล้วก็มีราวแขวนเสื้ออยู่ตรงนี้นะทุกคนเหมือนกับเวลาเข้ามา มีเสียงอะไรปะวะ ไม่แน่ใจอ่ะเราจะลองขึ้นชั้นบนดูนะครับ มีใครอยู่ไหมครับพี่ ตอนนี้เวลาก็จะหนึ่งทุ่มแล้วทุกคน จะหนึ่งทุ่มแล้วนะครับอันนี้เป็นชั้นลอยครับ ชั้นลอยก็ เดี๋ยวนะ นี่นะฮะชั้นลอยนะทุกคนเราเห็นด้านล่างเลยเห็นไหม นี่เราเห็นด้านล่างเลยครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นเหมือนราวอะไรสักอย่างครับทุกคนแล้วนี้เป็นเหมือน เหมือนเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่สำหรับ ล้างมือนะ ตรงนี้น่าจะเป็นแผนกทันตกรรมเหมือนกันครับอาจจะเป็นห้องที่ไว้สำหรับ ทำฟันหรือจัดฟันนะทุกคน โอ้โหปากใครไปเต็มไปหมดเลยดูดิเห็นปะ เนี่ย รีเทนเนอร์ป่ะ เนี่ยดูดิเห็นป่ะเต็มเลย เนี่ย เหมือนจัดฟันป่ะใช่ป่ะ เออ แล้วนี่อะไรวะ เนี่ยมีแผ่น มีแผ่นพินโก้ด้วยดูเห็นป่ะ ซี ดี อาร์ ทุกคน อันนี้เป็นยุคน่าจะเป็นยุคเก่านะครับ ซี ดี อาร์ ก็คือสมัยที่ยังเป็น ซี ดี อาร์ เลยครับทุกคน อันนี้เป็นชั้นลอยครับชั้นลอย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนดู นะครับทุกคน โหโคตรแคบเลยทุกคนแคบมากครับ เป็นห้องว่ะ อะไรวะเนี่ยล็อกเมลเทน ทุกคน ห้องอะไรวะเนี่ย เหมือนเป็นห้องแบบรับแขกป่ะ ให้แขกมานั่งแล้วแบบ ผมว่าน่าจะ น่าจะมีการแบบเหมือนกับรักษารากฟันหรืออะไรป่ะไม่แน่ใจนะครับอันนี้เป็นโซฟาหมดเลยครับทุกคนเห็นไหมโอ้โห อะไรวะเนี่ย ทุกคน โอ้โห นี่มัน นี่มันซากแบบ นี่มันคือแบบฟันนะครับของแต่ละคนนะเป็นแบบฟันน่ะทุกคนเห็นป่ะ เนี่ยไม่รู้กี่โอ้โหเต็มเลยดูดิเห็นไหมทุกคน เนี่ย มาทำแบบเหมือนก๊อปปี้ก๊อปปี้ตรงแบบฟันนะเอาไปทำดัดฟันกันเปล่าใช่ป่ะ เออ นี่ฮะ นี่ฮะทุกคนมีแผ่นเอ็กซเรย์ครับทุกคน นี่ฮะ เป็นแผ่นเอ็กซเรย์นะเอ็กซเรย์เห็นแบบหัวกะโหลกเลยทุกคนเห็นปะ เออเนี่ยฮะ นี่ครับแผ่นฟิล์มเต็มเลยอ่ะ เออ แล้วนี่เป็นแผ่นซีดีครับทุกคน อะไรเนี่ยปีห้าสี่ครับ ปีห้าสี่ อันนี้ตู้ก็วางล้มระเนระนาดเลยครับ ไม่ต่างอะไรกับ Last of Us เลยผมบอกเลยตรงเนี้ย นะครับผม อยู่ติดริมถนนใหญ่นะตรงเนี้ยอันนี้เป็นจุดนั่งรอครับแล้วตอนนี้ผมเห็นนะมี นี่ครับเป็นเหมือนคล้ายกับเราเตอร์นะ เป็นเราเตอร์โมเด็มนะครับอินเทอร์เน็ต อันนี้เป็นห้องอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึง กลัวตะปูนะครับไม่กลัวอะไรเลยกลัวตะปูอย่างเดียว นี่ฮะ อันนี้เป็นเหมือนห้องน้ำนะครับทุกคน มีอะไรวะห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนนะ ไม่มีอะไรนี่อันนี้เป็นห้องน้ำภายในทุกคน โอเค โอเคแล้วนี่ห้องอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจว่าแต่ละห้องนี่เอาไว้ทำอะไรบ้างนะทุกคน นะครับมีตารางวันอะไรต่างๆนะครับ ดูด้วยนะครับทุกคน คือ จริงๆที่นี่ผมจะไม่ไม่ไม่ได้มานะก็คือ ผมรู้อยู่แล้วครับว่าคลินิกนะครับไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นยุค เก้าสิบ มากนักเพราะว่าเป็นเหมือนกับสถานที่ที่เอาไว้ทำฟันนะไม่ใช่บ้านคนนะครับหรือว่าไม่ใช่เป็นร้านค้าอะไรต่างๆนะครับแต่มีคน request มานะครับเป็นแฟนเพจบอกว่าให้มาที่โรงพยาบาลร้างหรือคลินิกร้างนะครับ ข้างบนโคตรเงียบเลยทุกคนสงัดเลยด้วย มีอะไรวะ เห็นปะ เฮ้ย นี่ครับ เงียบกริบเลย เราเตอร์โมเด็ม ครับทุกคน อันนี้เหมือนเหมือนเป็นโถห้องน้ำครับ เหมือนเป็นโถห้องน้ำนะฮะทุกคน แล้วก็ บริเวณนี้เหมือนโดนน้ำซอกหมดแล้วครับเนี่ย เหมือนโดนน้ำซอกหมดแล้วเห็นปะ คือให้ดูแบบ feel แบบ Last of Us อะทุกคนเนี่ยเห็นปะ <laughs> feel Last of Us เลยผมบอกเลยนะ นี่เลย นี่เรากำลังผ่านเข้ามาในโรงพยาบาลหรือว่าเป็นคลินิกนะฮะ ซึ่ง feel จะแตกต่างจากที่อื่นแน่นอนนะครับอันนี้เป็นห้องในการตรวจนะครับตรวจเหมือนตรวจเขาเรียกว่า ตรวจคัดกรองอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ไหม ตรงนี้มีอะไรบ้างวะ มีอะไรวะ อะไรหักดังปก ข้างในมีหนังสือพิมพ์อะไรสักอย่างครับทุกคนเห็นป่ะ เออ อันนี้ห้องน้ำครับ อันนี้เหมือนห้องน้ำแบบ นี่ฮะเหมือนไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้นี่แหละเหมือนไม่ใช่คลินิกเลยเป็นห้องน้ำเหมือนห้องน้ำแบบตึกแถวอะ เออ นี่ห้องน้ำแรกนะครับอันนี้ห้องน้ำสอง นี่ห้องน้ำสองครับนี่ นะฮะทุกคน นี่ห้องน้ำสองคน เอาละฮะ คือไม่มีอะไรให้เราหยิบจับสำรวจได้เลยครับเพราะว่า เนื่องจากโอ้ชั้นเยอะว่ะทุกคนชั้นเยอะครับ ผมมาให้แล้วนะผมมาให้แล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นช่วยดูกันหน่อยนะ <laughs> ข้างล่างอ่ะข้างล่างเนี่ยผมขึ้นมาเหมือนมีเสียงอะไรอยู่ข้างล่างด้วยนะทุกคนผมบอกเลย จิ้งจกหรือเปล่าวะ ไม่มีอะไร นี่ตุ่มครับทุกคน เฮ้ยนี่ด่านฟ้าแล้ว เนี่ยห้องว่างเปล่าครับทุกคน อาคารว่างเปล่าครับ ไม่มีอะไรเลย นะฮะไม่มีอะไรข้างบนไม่มีอะไรแล้วครับ ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคน โอเคเลย นะครับสำหรับการสำรวจครั้งนี้นะ เออ ดูดิเนี่ยทำให้ผมนึกถึง Last of Us ทุกคนเห็นไหม กำแพงแบบเนี้ย โห ตอนนี้เสียงจิ้งหรีดระงมเลยครับข้างบนนี้เงียบสงัดมาก ผมได้ยินเสียงจริง ผมได้ยินเสียง จากข้างล่าง ผมได้ยินเสียงจากข้างล่าง แป๊บนึงนะ อันนี้ผมมาทำการ สำรวจนะครับให้ดูว่า คลินิก ผมก็มานะคลินิกผมก็มาแต่ว่าอาจจะไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่สำหรับยุค เก้าสิบ นะครับ คือมาตามเสียงคำเรียกร้องนะครับของ แฟนเพจนะครับบอกให้ผมมาคลินิกร้างนะครับแต่คลินิกร้างเนี่ยผมหาได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ชั้นลอยแล้วทุกคนหัวระวังหัวเนาะ ระวังหัวโนครับ โอเค เสียวฝ้าถล่มเหมือนกันครับ คือมีความเป็นเขาเรียกว่า เอ่อ มีความเป็นโรงพยาบาลเลยนะฮะทุกคน คล้ายๆโรงพยาบาลเลยดูดิเห็นป่ะ เนี่ย เนี่ยดูดิ เห็นไหม เออ แล้วนั่นเป็นห้องน้ำหรือเปล่าหรือห้องแบบทำความสะอาดหรืออะไรสักอย่างครับทุกคน นะครับ ลองเดินเข้าไปดูดิ ห้องอะไรวะ เหมือนเป็นวาล์วน้ำอะไรสักอย่างครับปิดเปิดน่าจะเกี่ยวกับการผ่าตัดฟันหรืออะไรเงี้ยครับฟันคุดผ่าฟันทำนู่นทำนี่อะไรเนี้ย นะครับเลยมาปิดเปิดวาล์วกันตรงนั้นนะครับทุกคน เออ ตะปูเยอะเหมือนกันนะ นะครับ นี่นะฮะ นี่คือ นี่คือ คลินิก ทำฟันร้างนะทุกคน คลินิกทำฟันร้างนะ พอจะหายาอะไรที่แบบ เอาไปคราฟได้ไหม นะครับ เอาละประมาณนี้ประมาณนี้นะทุกคน ก็ ยังไงนะครับฝาก ถ้าชอบการสำรวจแบบนี้นะถึงคือมันจะไม่เจออะไรนะฮะแต่ว่า ผมคิดว่าไม่มีนะฮะไม่มีแต่อย่างอื่นผมไม่รู้นะครับ แต่ผมว่าที่เนี่ยคือ ไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่จริงๆไม่ค่อยน่าอยู่นานครับเดี๋ยวผมขออนุญาต move ดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาต move ออกจากที่นี่ก่อนนะครับวันนี้มาทำให้แล้วนะครับมาทำ vlog ให้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้ว